สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัว เพนกวิน pororo นะครับ พอดีว่าลืมนะครับ ลืมเอา อ่ากล้องมา เริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกวาดวงกลมนะครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แล้วก็ ตัวจะเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะครับ อันนี้เราเป็นภาพร่างก่อน เราก็จะวาดแบบ ง่ายๆไปก่อนนะครับ ปีก แล้วก็ปีกอีกข้าง เสร็จแล้วก็เป็นตัว เป็นท้องตรงขาวๆนะครับ คราวนี้เราก็จะมาวาดตรงปาก ตรงปากเราจะกลมๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตา โอ้ใหญ่ไปนะครับ ตาจะเป็นแว่นกลมๆ สองข้างเลย ไม่เท่ากันอีกต่างหาก เสร็จแล้วก็เป็นหัวที่เป็นหมวกนะครับ หมวก หมวกเหมือนหมวกของนักบินนะครับ เราก็จะวาดให้ เป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็เป็นหมวกด้านบน เสร็จแล้วก็เป็นตรงหูนะครับ แล้วก็ตา ดูดสีซะงั้น ปากนะครับ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เรามา เพิ่ม layer นะครับ แล้วก็ทำ ตรง layer หนึ่งให้มันจางๆ เสร็จแล้วก็ไปวาดที่ layer สามนะครับ เราก็จะลดขนาดเส้นให้เล็กลงเพื่อที่ จะได้เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับ ขยายหน้าจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น วาดตรงคางนะครับ เส้นไม่สวยเอาใหม่ ขอเส้นใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง คอมันเอียงเอียงนะครับ ต่อมาก็ปากนะครับ แล้วก็ปากข้างล่าง คราวนี้ก็เป็นแว่นตานะครับ แว่นตานี้ใช้เส้นเล็กลงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นแว่นตาแบบหนาๆ แล้วเดี๋ยวจะระบายสีข้างในนะครับ อ่า ค่อยๆขีดวงกลม เสร็จแล้วก็ตานะครับ ตาเอาเป็นหันมาทางนี้ดีกว่า หันมาทางข้างหน้านี่แหละ ไม่ต้องไปทางอื่นโอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่แล้วก็ตาดำนะครับ กลมๆ เสร็จแล้วก็ตรงกลางของแว่นเนี่ยไม่รู้เรียกอะไร ต่อมา ต่อมาให้เราวาดส่วนที่เป็นหมวกนะครับ ยาวขึ้นมา เป็นด้านบนเป็นของวาดหมวกยาวขึ้นมา เสร็จแล้วก็วาดในส่วนของลายที่หมวกด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงหู คราวนี้เราจะวาดเป็นเหมือนเป็น อ่า เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน ดูเส้นมันเบี้ยวๆนะครับ อ่า กลับมาวาดอีกรอบนึง คราวนี้เอาให้มันกลมขึ้นนะครับ ทีนี้หมวกจะมีเป็นรอยเหมือนรอยเย็บนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เหมือน เป็นลายของเพนกวินนะครับที่อยู่ด้านบนหัว แบบว่าหมวกปิดไม่หมดอะไรประมาณนี้ครับ ดูเหมือนแบบมีรายละเอียด คราวนี้เราก็จะวาดเป็นแขนนะครับ ก็โค้งๆตามเส้นที่ล่างได้เลย แล้วก็ตัว ตัว แล้วก็ขา ขาเป็นกีบสองกีบนะครับ อ่า โปโลโลปิดตา layer หนึ่งซะ โปโลโลเป็นยังไง หน้าตาได้ไหม คราวนี้เรามาระบายสีกันนะครับ ปิดฟังก์ชันเส้นแหลมๆก่อน จะได้ระบายง่ายขึ้น แล้วก็ ผสมสีน้ำเงินนะครับ ให้เป็นน้ำเงินแบบ เป็นฟ้าเข้มนิดนึง อ่า ผิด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  เราต้องมาระบายใน layer สองนะครับ layer ที่ต่ำกว่า layer ของเส้นดำๆนะครับ ต่ำกว่า layer ที่เราตัดเส้นเอาไว้ มันจะทำให้เราระบายง่ายขึ้นอย่างนี้ครับ คราวนี้ก็จะผสมให้เข้มขึ้นนะครับ โดยการลากไปใกล้ๆสีดำให้มันดูเข้มขึ้น แล้วก็ ระบายในส่วนที่มัน มันแบบว่าอยู่ อยู่ข้างล่าง มีอะไรทับอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนที่แบบ เหมือนกับว่ามันจะเป็นเงานะครับ เราก็ระบายไป จริงๆตรงนี้มันใช้เป็นลักษณะของ การพ่นสีได้ เดี๋ยวจะลองดูซิว่า มันทำยังไง Layer Screen Tone จะช่วยอะไรได้ไหม เมื่อวานลองดูแล้วเหมือนจะทำอะไรได้นะครับ ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ลองดูนะครับว่ามันจะได้อะไรไหม เดี๋ยวจะแบ็กกลับไปคืนถ้าไม่มีผลอะไรนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะ ระบายสีได้ ไม่ออกนอกเส้น อืม เดี๋ยว พอจะนึกออกแล้วว่าใช้ทำอะไรยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว คราวหน้าจะไปหัดใช้แล้วเอามาให้ดูนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ถือว่าใช้ได้เลยครับ เครื่องมือนี้ วันนี้เราระบายแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีแบบ ทำสีแบบเนียนๆฟุ้งๆอะไรกันได้ด้วย อันนี้ระบายแบบง่ายๆเป็น เฉดสีธรรมดานะครับ ต่อไปก็ เอาเป็นสีฟ้า อ่อนๆนะครับ สีฟ้าอ่อนๆมาระบายในส่วนที่ เป็นเงาของสีขาว จริงๆแล้วเงาของสีขาว จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราระบายเทาไปแล้วหน้ามันอาจจะเป็นหน้าแบบมนๆ ดูแล้วไม่สดใสนะครับ เราก็อาจจะใช้เป็นสีฟ้า มาแทน ทำให้ดูแบบ มีสีสันมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคการเลือกใช้สี อย่างหนึ่ง น้องๆลองสังเกตจาก การ์ตูนก็ได้ที่แบบมี การใช้ สมมติใส่เสื้อสีขาว เงาของเสื้อสีขาวก็จะไม่ใช่สีเทา ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ สีน้ำเงินอะไรแบบนี้ครับ สีอ่อนๆ อาจจะออกไปทางม่วง อันนี้ก็ ช่วยให้รูปที่เราระบายดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ กับการเลือกใช้สีของเงา ของสีขาว บางคนใช้เป็นสีเทาทำให้ ภาพดู ทึมๆ อึมครึมอึมครึมนะครับ ภาพก็ดูจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเอาเป็นสี ของปากนะครับ สีออกส้มๆ อันนี้จะใช้ layer ไม่เยอะนะครับ เป็น layer ตัดเส้นแล้วก็ layer ระบายสีไปเลย เพราะว่า รายละเอียดมันก็ไม่ค่อยเยอะ ปากแล้วก็ตรงกลางของแว่นแล้วก็ขานะครับ จะใช้สีเดียวกันไปเลยนะครับ สีเดียวกันจนถึงสีของเงาด้วยก็จะใช้สีเดียวกันเลยนะครับ เวลาระบายเราก็ ขยายออกมานะครับ ให้มันใหญ่ๆ แล้วก็ระบาย เราจะได้มีพื้นที่ ระบายเยอะขึ้นนะครับ เห็นรายละเอียดได้ง่ายขึ้น ตรงไหนไม่เต็มตรงไหนอะไรพวกนี้ คราวนี้นะครับ ปากจะไม่ได้มีแค่สีของเงานะครับ จะมีสีที่เป็นแบบ สีที่เป็นแสงของมัน คือมันสะท้อนแสงขึ้นมานะครับ ต่อมาสีของเงาเราก็จะดูดสี ดูดสีอยู่ตรงไหนเนาะ ดูดอย่างนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็ขยับให้ไปเข้มนิดนึงนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้สีเดิม อันนี้สีที่จะเปลี่ยนนะครับ เอาให้เข้มขึ้น อาจจะขยับไปทางส้มอีกนิดนึงนะครับ อ่า เอาเข้มๆไปเลย เป็นสีข้างในปาก แต่เราลืม ลืมสีในส่วนอื่นๆนะครับ อ่า ดูดสีก่อน ปึ๊บ ขีดนิดนึง ตรงเท้าก็ ทำเป็นเงาๆให้เท้านิดนึง คราวนี้เงาที่ปาก เออ อ่า เงาที่ปาก ก็คือส่วนที่แบบ ไม่ใช่ปากสิ ที่เท้า เงาที่เท้านะครับ ให้มันดูแบบมี มีน้ำหนักขึ้นนะครับ ใกล้เคียงละ ใกล้เคียงความจริงละ เกือบเสร็จละ ต่อไปเลือกสีส้มนะครับ ส้มแป๋นๆหน่อย เอามาระบายที่แว่น ขอบแว่น จริงๆถ้าวาดลงกระดาษก็ คงไม่ได้ระบายสีเนาะ แต่พอวาดลงอันนี้ทุกอย่างอุปกรณ์อะไรมันอยู่ในนี้ครบหมดเลย ก็เลยระบายสีให้ด้วย ก็ได้ เหลืออะไรครับ เหลือหมวกนะ หมวกก็จะเอาเป็นสีออกน้ำตาลหน่อย สีออกน้ำตาล แต่ว่าสว่างสว่างหน่อย เราก็จะระบายสีที่เป็นสีกลางๆก่อนนะครับ แล้วถ้าอยากให้มันมีสีสว่าง ตรงไหนที่โดนแสงเราก็ค่อยเอาสีที่อ่อนลงมาใส่ตรงที่โดนแสง ตรงไหนที่เป็นเงาเราก็เอาสีที่เข้มขึ้นมาใส่ตรงที่เป็นเงานะครับ แอป ibis Paint X ตัวนี้ใช้ฟรีนะครับ แต่ถ้าอยากได้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกหัวแปรงต่างๆเพิ่มเติมเราอาจจะต้องซื้อหรือไม่ก็ดูโฆษณานะครับเนี่ยครับ มันจะมีหัวแปรงให้เลือกเยอะแยะมากมายนี่นะครับ เยอะแยะมาก อย่างไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการใช้เราจะต้องดูโฆษณานะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าพอปิดโปรแกรมเปิดใหม่ ต้องมาดูโฆษณาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าอยากใช้แบบตลอดชีพก็ต้องซื้อครับ เมื่อวานลองดูโฆษณาแล้วมันก็เปิดให้ใช้งานไปแล้ว พอปิดโปรแกรมกลับมาเปิดว่าวันนี้ให้ดู ต้องดูโฆษณาอีก ต้องดูสามรอบนะครับ ถึงจะเปิดให้ได้ เป็นแอปที่โหดร้ายทารุณมาก แต่ถ้าไม่อยากดูก็ยอมเสียเงินครับ ก็ไม่เสียก็ได้มั้งเนาะ ดูนั่งทนดูโฆษณาให้ก็ได้เนาะ อ่า ต่อมาก็ผสมสีให้ดูสว่างขึ้นนะครับ มาทำในส่วนของที่เป็นส่วนของแสงของหมวกนะครับ ไม่ใช่แสงสิ ส่วนที่โดนแสง มันจะทำให้หมวกเราดูกลมขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะครับ บางทีใช้ศัพท์ที่เป็นแบบศิลปะเยอะๆ บางทีเดี๋ยวน้องๆจะงงเนาะเอาเป็นว่าฝึกระบายประมาณนี้ เวลาไประบายจริงๆ ระบายสีโปสเตอร์ ระบายอะไรก็ผสมสีคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ผสมสีแบบระบายสีที่เป็นสี พื้นก่อน เสร็จแล้วก็เอาสีอ่อนมาระบาย เสร็จแล้วก็ เอาไอ้ตัวสีพื้นเนี่ย มาผสมให้เข้มขึ้น แล้วก็ระบายในส่วนที่เป็นเงา อันนี้ก็เป็น รอยเชือกถักของหมวกนะครับ หมวกหนังเขาจะใช้เชือกเส้นใหญ่ๆมาถัก จะได้คงทนแข็งแรง คราวนี้มาตรงที่เป็นแว่นตาก่อน ดูดสีแว่นตา แล้วก็ทำให้สีอ่อนลงนิดนึง เพื่อที่จะทำให้เป็นเงาแวบๆนะครับ เงา ไม่ใช่เงาสิ เป็น เป็นแสงอ่ะ เป็นส่วนที่โดนแสง ให้ดูเงางาม โอ้ย อธิบายยาก อ้าว เอายางลบมาลบหน่อย คราวนี้ก็ ย่อลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า คราวนี้ คราวนี้ มาตรง layer หนึ่งแล้วกดบวกเพื่อสร้าง layer ใหม่ ข้างล่าง layer สองนะครับ เราจะใช้สีเทาๆ สีเทาอ่อนๆนะครับ ระบายให้เป็น เงาที่ใต้เท้า พูดเป็นหนังจีนเลยเนาะ มีใต้เท้าด้วย อ้าว ผิด เราต้องอยู่ layer สองนะครับ เมื่อกี้เราวาดใน layer หนึ่ง อ่า layer มันอยู่ข้างล่างกันนะครับ ทำให้ เราสามารถระบายโดยที่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทับกันนะครับ อ่า ดูเต็มๆกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ รูป pororo ที่วาดในคอมพิวเตอร์ เอ้ย ในแท็บเล็ตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ